ภูมิทั้ง สามสิบเอ็ด วันนี้เราจะมาพูดถึงภูมิทั้ง สามสิบเอ็ด หรือก็คือดินแดนแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ในพระไตรปิฎก ว่าทุกชีวิตเมื่อยังไม่สิ้นกิเลสยังไม่ดับกรรม ย่อมต้องเวียนไปเวียนมาอยู่ในภูมิเหล่านี้ไม่มีใครหนีพ้น พระองค์แบ่งภูมิทั้ง สามสิบเอ็ด ออกเป็นสามระดับใหญ่ๆ คือ กามภูมิ สิบเอ็ด ภูมิ รูปภูมิ สิบหก ภูมิ และอรูปภูมิ สี่ ภูมิ เริ่มจากกามภูมิ กามภูมิคือภูมิที่ยังคล้องอยู่ด้วยความใคร่ ความพอใจในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส อันนี้รวมทั้งความสุขและความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับร่างกายและจิตใจ ต่ำสุดของกามภูมิคือนรก พระพุทธเจ้าตรัสว่า นรกนั้นมีแปดขุมใหญ่ๆ เรียกว่ามหานรก เช่น สัญชีวนรก กาลฉุนรก จนถึงอเวจีมหานรก นรกเหล่านี้เต็มไปด้วยการลงโทษตามวิบากกรรม ใครทำกรรมหนัก เช่นฆ่าสัตว์มาก โกหกหลอกลวง ทำอนันตริยกรรม เมื่อตายไป ยอมต้องไปตกในที่เหล่านี้ ถูกเผา ถูกแทง ถูกบีบคั้น เป็นไปตามกรรมที่ตนก่อไว้ ถัดขึ้นมาคือเปรต ผู้เปรตคือผู้ที่มีกรรมแห่งความตระหนี่ โลภมาก ไม่รู้จักพอ เปรตในพระไตรปิฎกบรรยายไว้ว่ามีหลายลักษณะ บางตนท้องใหญ่มากแต่ปากเล็กนิดเดียว กินไม่ได้ บางตนเห็นอาหาร แต่เมื่อจะกิน ก็กลายเป็นไฟเผาปาก เปรตเหล่านี้เป็นผลจากใจที่ไม่รู้จักให้ ไม่รู้จักแบ่งปัน ต่อมาคืออสุรกาย อสุรา มีลักษณะคล้ายเทวดาแต่ไม่สงบ มักเป็นศัตรูกับเทวดาชั้นสูง บ้างถูกขับลงทะเล บ้างอยู่ในที่มืดมน เป็นผลจากความริษยา ความไม่ยอมแพ้ แล้วก็มีสัตว์เดรัจฉาน ที่เราเห็นอยู่รอบๆตัวเราเอง สัตว์ทั้งบก น้ำ อากาศ เกิดมาแล้วต้องดิ้นรนเพื่ออยู่รอด ถูกเบียดเบียน กินกันเอง และมีอายุสั้นยาวแตกต่างกัน ต่อมาเป็นภูมิที่เราอยู่กันก็คือมนุษย์ การเกิดมาเป็นมนุษย์ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นของยากยิ่ง และมีคุณค่าอย่างยิ่ง เพราะมนุษย์มีทั้งสุขและทุกข์ผสมกัน จึงเป็นภูมิที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการปฏิบัติธรรม มนุษย์สามารถเลือกทำดีหรือทำชั่วได้ สามารถสร้างบุญหรือก่อบาปได้ และมีโอกาสที่จะพ้นทุกข์ได้จริง สูงกว่ามนุษย์คือเทวดาหกชั้น ได้แก่จาตุมราชิกา ดาวดึงส์ ยามา ดุสิต นิมมานรดี และปรนิมมิตวสวัตดี เทวดาเหล่านี้เสวยสุขตามบุญที่ตนทำไว้ เช่นท้าวสักกะอยู่บนชั้นดาวดึงส์ พระโพธิสัตว์ก็ประทับในชั้นดุสิต แต่แม้จะสุขสักเพียงใด เมื่อบุญหมดก็ต้องจุติกลับมาเกิดใหม่ ไม่ถาวร ต่อมาเป็นรูปภูมิหรือพรหมโลก สิบหก ชั้น เป็นที่อยู่ของผู้ที่ได้บรรลุรูปฌาน สมาธิขั้นสูง ความสุขในพรหมโลกละเอียดกว่าสวรรค์ ไม่ต้องมีความใคร่ ไม่ต้องมีร่างกายหยาบๆเหมือนมนุษย์ แต่ก็ยังไม่พ้นสังสารวัฏ สูงสุดคืออรูปภูมิมีสี่ชั้น ได้แก่ อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ และเนวสัญญานาสัญญายตนะ เป็นภพที่ละเอียด ไม่มีแม้แต่รูปขันธ์ ผู้ที่ไปเกิดในภูมิเหล่านี้ คือผู้ที่บรรลุสมาธิขั้นสูงสุด ในอรูปฌาน ทั้งหมดนี้คือ สามสิบเอ็ด ภูมิที่สัตว์โลกเวียนว่ายอยู่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า การไปเกิดในภูมิใด ก็เป็นไปตามกรรมของแต่ละบุคคล บางกรรมส่งไปสู่ความทุกข์ บางกรรมส่งไปสู่ความสุข แต่ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ก็ยังอยู่ภายใต้ความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่มีตัวตน เพราะฉะนั้น พระองค์จึงสอนให้เราไม่หลงยึดติดว่า อยากไปอยู่ที่ใด อยากเกิดเป็นอะไร สิ่งสำคัญคือการใช้โอกาสที่เกิดมาเป็นมนุษย์นี้ ฝึกจิต ฝึกสติ ทำความดี และเดินทางตามพระอริยมรรค เพื่อให้พ้นจากการเวียนว่ายในภูมิทั้ง สามสิบเอ็ด แล้วไปสู่พระนิพพานที่เป็นความดับทุกข์อย่างแท้จริง
เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสถึงภูมิทั้งสามสิบเอ็ด พระองค์เริ่มต้นด้วยภูมิที่ต่ำที่สุด นั่นคือนรก เพราะนรกเป็นที่ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน ไม่ใช่เพราะมีใครกำหนดลงโทษ แต่เป็นผลตรงจากกรรมชั่วที่สัตว์โลกได้ทำไว้เอง ในพระไตรปิฎกกล่าวถึงมหานรกแปดขุม ได้แก่ สัญชีวนรก การสูตรนรก สังฆาตนรก โรรุวนรก มหาโรรุวนรก ตาปะนะนรก มหาตาปะนะนรก และอเวจีมหานรก แต่ละขุมก็มีนรกบริวารนับร้อย ซึ่งรองรับสัตว์ที่ทำกรรมหนักต่างๆกัน เช่น สัญชีวนรก คือนรกที่สัตว์ถูกฆ่าแล้วกลับฟื้นขึ้นมาอีก ถูกฆ่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่รู้จบ สื่อถึงกรรมที่ทำให้ผู้อื่นบอบช้ำทรมาน การสูดนรก สัตว์นรกถูกเส้นลวดดำลุกเป็นไฟบาดผ่านร่างกายขาดเป็นท่อนๆ อเวจีมหานรก เป็นนรกที่ทรมานที่สุด สัตว์ที่ทำอนันตริยกรรม เช่นฆ่าพ่อแม่ ฆ่าพระอรหันต์ ทำสงฆ์แตกแยก ทำร้ายพระพุทธเจ้า ต้องไปเกิดที่นี่ ถูกไฟเผาอยู่ตลอดกาล ไม่เว้นแม้เสี้ยววินาที สัตว์นรกแต่ละตนมีรูปร่างตามกรรมของตน บางตนตัวใหญ่ ถูกไฟโหมเผา บางตนถูกบีบคั้น บางตนถูกแทงทิ่มซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่มีที่สิ้นสุด เสียงร้องโหยหวนดังก้องไปทั่ว พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์ที่จะไปเกิดในนรก ไม่ได้เกิดเพราะพระองค์สาป ไม่ได้เกิดเพราะมีใครส่งไป แต่เพราะกรรมชั่วที่ตนทำไว้เป็นตัวนำพาไปเอง กรรมเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ เมื่อทำกรรมชั่วหนัก เมล็ดนั้นย่อมเติบโตและส่งผลเป็นความทุกข์ในนรก แต่อย่างนั้น พระองค์ก็ตรัสว่า เมื่อวิบากกรรมสิ้นลงแล้ว สัตว์เหล่านี้ก็ย่อมจุติออกจากนรก ไปเกิดในภูมิอื่นต่อไป ไม่มีใครติดอยู่ถาวร เพียงแต่เวลาที่ต้องทนทุกข์นั้น ยาวนานเกินกว่าที่เราจะคาดคิดได้ การเล่าเรื่องนรกจึงไม่ใช่เพื่อขู่ให้คนกลัว แต่เพื่อให้ตระหนักว่า กรรมชั่วที่ทำไว้มีผลจริง ไม่สูญเปล่า และผู้ที่ยังไม่ทำกรรมหนักก็ไม่ควรประมาท แม้เพียงการพูดโกหก การทำร้ายเล็กน้อย ก็อาจสะสมเป็นกรรมที่พาไปสู่ที่ทุกข์ได้ ดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า การละเว้นจากอกุศลกรรมทั้งปวง การรักษาศีล และการฝึกสติในชีวิตประจำวัน คือเกราะคุ้มครองที่ดีที่สุด ไม่ใช่การหนี แต่คือการไม่สร้างเหตุแห่งการตกนรกเสียตั้งแต่ต้น
การเกิดในกำเนิดสัตว์ ถัดจากนรกและเปรตวิสัย ภูมิที่สัตว์โลกเวียนเกิดมากที่สุดคือ กำเนิดสัตว์ หรือที่เราเรียกกันว่า สัตว์เดรัจฉาน พระพุทธเจ้าตรัสว่า การไปเกิดในภพนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ แม้จะมีสุขบ้างเล็กน้อย แต่ส่วนมากเป็นชีวิตที่ดิ้นรน อันตราย และขาดโอกาสในการปฏิบัติธรรม สัตว์เดรัจฉานมีหลายประเภท ทั้งสัตว์บก สัตว์น้ำ และสัตว์ที่อาศัยในอากาศ พวกเขาเกิดมาด้วยร่างกายที่อ่อนแอกว่ามนุษย์ ใช้ชีวิตอยู่ในวัฏจักรแห่งการกินและถูกกิน บางพวกต้องหลบซ่อนเพื่อเอาชีวิตรอด บางพวกถูกมนุษย์ฆ่านำไปใช้เป็นอาหารหรือแรงงาน พระพุทธเจ้าตรัสว่า เหตุที่สัตว์ไปเกิดในกำเนิดนี้ เพราะกรรมแห่งความโง่เขลา ความหลง ความไม่รู้ หรือเพราะเบียดเบียนผู้อื่นด้วยความโกรธ หรือความตระหนี่ เมื่อกรรมส่งผลก็ต้องไปเกิดในกำเนิดที่มีปัญญาอ่อน ไม่สามารถรู้แจ้งในธรรมได้ ตัวอย่างในพระสูตรมีการกล่าวว่า บางคนที่ฆ่าสัตว์มากๆ เมื่อจุติจากมนุษย์ไปแล้ว ก็ไปเกิดในกำเนิดสัตว์ที่ถูกฆ่าอยู่เสมอ เช่น บัว ควาย หมู ไก่ หรือปลา ซึ่งถูกมนุษย์เลี้ยงเพื่อล้มทิ้งและกินเป็นอาหาร นี่คือผลกรรมที่ย้อนกลับมาสู่ตนเอง สัตว์บางชนิดมีอายุยืน เช่น ช้าง หรือเต่า แต่ถึงจะยืนนานก็ยังเต็มไปด้วยทุกข์ เพราะต้องดิ้นรนหากิน ต้องเผชิญความร้อนหนาวและโรคภัย ส่วนสัตว์เล็กๆ เช่น แมลง ยุง ปลวก มด มีชีวิตสั้นแสนสั้น แต่ก็ไม่พ้นการถูกเบียดเบียน ถูกฆ่า ถูกเหยียบย่ำ พระพุทธองค์ตรัสว่า การเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานยากที่จะได้ฟังธรรม และแทบไม่มีโอกาสเจริญปัญญา ดังนั้นเมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว จึงควรเห็นคุณค่า เพราะหากใช้ชีวิตไปในทางที่ผิด ทำบาปกรรมมาก ก็อาจกลับไปเกิดในกำเนิดสัตว์ได้ง่าย สิ่งนี้จึงเตือนใจเราว่าไม่ควรดูหมิ่นสัตว์เดรัจฉาน ไม่ควรเบียดเบียนโดยไม่จำเป็น และควรเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลาย เพราะพวกเขาก็เป็นเพื่อนร่วมสังสารวัฏ ไม่ต่างจากเรา เพียงแต่วันนี้เราเกิดเป็นมนุษย์ แต่วันหน้าอาจไม่แน่ ดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงเน้นว่า การเจริญเมตตา การรักษาศีล ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น คือเหตุสำคัญที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เราไปตกอยู่ในกำเนิดสัตว์อันทุกข์ยาก
การเกิดเป็นเปรต พระพุทธเจ้าตรัสว่า หลังจากสัตว์สิ้นชีวิตลง หากกรรมที่ทำไว้เต็มไปด้วยความตระหนี่ ความโลภ ความโกรธ หรือความไม่รู้ แต่ไม่หนักถึงขั้นตกนรก ก็มีโอกาสไปเกิดเป็นเปรต คำว่าเปรตแปลว่า ผู้ห่างไกลจากความสุข หรือผู้เร่ร่อน เปรตอยู่ในภาวะทุกข์ทรมานตลอดเวลา หิวโหย กระหาย และเต็มไปด้วยความขัดสน แม้เห็นอาหารก็ไม่อาจกินได้ แม้เห็นน้ำก็กลายเป็นหนามหรือไฟ เปรตจึงเป็นสัญลักษณ์ของความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในเปตวัตถุปกรณ์ ซึ่งเป็นคัมภีร์ในขุททกนิกาย ได้เล่าเรื่องราวของเปรตหลายประเภท เช่น เปรตที่มีท้องโตแต่ปากเล็กเท่าเข็ม กินอาหารไม่ได้ เปรตที่ถูกไฟเผาร่างกายอยู่ตลอด เปรตที่ส่งเสียงร้องหิวโหยกลางคืน และเปรตที่มีกลิ่นเหม็นสกปรกจนไม่มีใครใกล้ เปรตเหล่านี้ล้วนเป็นผลของกรรมในอดีต เช่น คนที่เคยตระหนี่ไม่ยอมทำทาน ไม่ยอมแบ่งปันให้ใครเลย เมื่อสิ้นชีวิตลงก็ไปเกิดเป็นเปรตที่หิวโหย แม้จะอยู่ใกล้ของกินแต่กลับกินไม่ได้ บางคนที่ชอบโกหกหลอกลวง ก็ไปเกิดเป็นเปรตที่ปากเน่า พูดอะไรออกมาก็กลายเป็นกลิ่นเหม็น พระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าการเกิดเป็นเปรตไม่ได้มีใครบันดาล แต่เกิดจากวิบากกรรมที่ตนทำไว้เอง ผู้ที่สะสมความตระหนี่และความโลภมาก จะมีจิตเศร้าหมอง และถูกผลักไปสู่ภูมิที่ขาดแคลน อย่างไรก็ตาม เปรตบางพวกยังมีโอกาสได้รับประโยชน์จากกุศลกรรมของญาติพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่ เช่น การอุทิศส่วนกุศล การทำบุญแล้วแผ่เมตตาให้แก่ผู้ล่วงลับ ซึ่งหากวิบากกรรมเก่าไม่ปิดกั้น พวกเขาก็จะได้รับส่วนบุญนั้น และบรรเทาความทุกข์ลงได้ ดังนั้นเรื่องเปรตจึงเป็นเครื่องเตือนให้มนุษย์ไม่ตระหนี่ ไม่เห็นแก่ตัว ควรรู้จักให้ รู้จักแบ่งปัน และหมั่นทำบุญไว้เป็นที่พึ่งของตน เพราะผู้ที่ยังหวงแหนสิ่งเล็กน้อยไม่อยากเสียสละ เมื่อถึงคราวสิ้นชีวิต ย่อมเสี่ยงต่อการไปเกิดเป็นเปรตที่ทุกข์ทรมานยิ่ง พระพุทธเจ้าจึงสอนว่าการให้ทานไม่ได้เป็นเพียงการช่วยเหลือผู้อื่น แต่ยังเป็นการป้องกันตนเองจากการไปเกิดในภูมิที่แรนแค้นที่สุด การเกิดเป็นอสุรกาย
พระพุทธเจ้าตรัสว่าอีกหนึ่งภูมิที่อยู่ในกามภูมิและเต็มไปด้วยความทุกข์คืออสุรกาย อสุรกายไม่ใช่เทวดาไม่ใช่เปรตแต่เป็นภพที่อยู่ก้ำกึ่งมีลักษณะคล้ายเทพแต่ขาดความสุขสงบเป็นผู้มีใจริษยาเต็มไปด้วยความเดือดร้อนและความอิจฉา เรื่องอสุรกายปรากฏในพระไตรปิฎกหลายแห่งเช่น ในเรื่องของท้าวสกะจอมเทพที่เคยรบชนะเหล่าอสุราแล้วผลักพวกอสุราลงไปอยู่ใต้ทะเลลึก ตั้งแต่นั้นอสุราจึงอาศัยอยู่ในที่มืดมนขาดความรุ่งเรืองเหมือนเทวดา อสุรกายเป็นผู้ที่ในชาติก่อนๆเคยทำบุญทำกุศล จนได้กำเนิดในภูมิสูงแต่เพราะใจเต็มไปด้วยความริษยาความโกรธและความไม่รู้ทำให้ไม่อาจรักษาความสุขไว้ได้ ต้องตกไปอยู่ในภพที่มีรูปร่างคล้ายเทวดาแต่ไม่มีรัศมีไม่มีความสุขสว่างเหมือนเทวดา ชีวิตของอสุรกายเป็นไปด้วยความเดือดร้อนไม่ต่างจากเปรต พวกเขาต้องอยู่ในที่มืดและต่อสู้กับความริษยาในใจตลอดเวลา แม้จะไม่ได้ถูกทรมานอย่างสัตว์นรกแต่ก็ไม่สามารถเสวยสุขได้เหมือนเทวดา พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าการไปเกิดเป็นอสุรกายมีเหตุจากการทำบุญปนบาปเช่น เคยให้ทานแต่ให้ด้วยความลังเลเคยทำบุญแต่ทำด้วยใจริษยาไม่อยากให้คนอื่นได้ดีหรือเคยทำความดีแต่ไม่จริงใจบุญที่ทำไว้จึงไม่บริสุทธิ์ทำให้ไม่อาจส่งผลให้เกิดในภพที่สุขสงบได้ ดังนั้นการฟังเรื่องอสุรกายจึงเป็นเครื่องเตือนใจให้เราทำความดีด้วยใจบริสุทธิ์ อย่าทำบุญเพียงเพื่อชื่อเสียงอย่าทำความดีเพียงเพื่อหวังผลตอบแทน เพราะแม้บุญจะส่งผลให้เกิดในภูมิสูงแต่หากจิตไม่สะอาดพอก็อาจต้องไปอยู่ในภพที่เต็มไปด้วยความริษยาเช่นเดียวกับอสุรกาย พระองค์จึงย้ำว่าผู้มีจิตใจเมตตาทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจ ย่อมได้เสวยผลบุญที่แท้จริงส่วนผู้ที่ทำดีแต่ใจเต็มไปด้วยความอิจฉา แม้จะมีบุญแต่ก็ไม่อาจพ้นจากความทุกข์ได้